ช่วงเช้าที่ผ่านมาในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้มีฝนตกลงมาในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมถนนเลียบทางรถไฟหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากมีการขุดถนนโครงการวางท่อระบายน้ำทำให้เกิดการทรุดตัวชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมถนนเลียบทางรถไฟออกจากบ้านไม่ได้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณซอยเศรษฐีหนึ่งหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบว่ามีกลุ่มชาวบ้านบริเวณดังกล่าวยืนจับกลุ่มกันอยู่ด้านนายรุ่งนาโควงหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเล่าว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนและในช่วงเช้าตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งทำให้ถนนเลียบทางรถไฟซึ่งอยู่หน้าบ้านพังทลายทำให้ดินนั้นทรุดลงมารถไม่สามารถออกจากบ้านได้ปกติถ้าฝนตกไม่แรงถนนก็จะไม่พังทลายลงมาแต่เมื่อช่วงเช้าได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำไหลแรงจนทำให้ถนนนั้นพังเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อเร่งหาแนวทางในการแก้ไขและช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนต่อไป